ครับก็สวัสดีครับพวกผมวอร์มท่าเสาอีกเช่นเคยนะครับก็มีสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันทุกๆสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับก็มีเหรียญโชคชัยนะครับโชคชัยเสาห้านะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ทำลง YouTube เลยนะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสนี่ ได้มีโอกาสได้เหรียญสภาพสวยมาเลยสภาพสวยๆมาเลยนะครับนี่นะครับก็มีโอกาสได้มาทำให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการดูเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิม นี่ครับท่านไหนดูคลิปนี้ก็ สามารถ เข้าซื้อเองได้เลยนะครับเหรียญโชคชัยนะครับสามารถซื้อขายเองได้เลยนะครับนี่ครับก็ รุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญโชคชัยนะครับเสาห้านะครับนี่ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าเสาห้า นี่นะเห็นไหมเสาห้า2516ปี2516นะครับ นี่ครับลาภผลพูนทวีชื่อดีเลยนะครับชื่อดีเลยนี่นะครับนี่นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับมีด้วยกันนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะเนื้อทองแดงรมดำอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงผิวไฟแล้วก็มีทองแดงกระไหลทองนะครับนี่มีครบทุกเนื้อเลยนะครับรุ่นนี้มีครบทุกเนื้อเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูนะครับรุ่นนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับขั้นแรกนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับท่านไหนดูผมประจำนะครับก็ ดูเหรียญขั้นแรกเลยต้องจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับเนี่ยจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นเลยนะครับเนี่ยครับเพราะว่าเหรียญเก๊นะครับเวลาที่ถอดไปนะครับถอดไป ใบหน้าจะเพี้ยนใบหน้าจะเพี้ยนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆอันนี้นะครับ นี่ ดูเม็ดตาคมๆอย่างนี้นะครับเม็ดตาคมๆชัดๆอย่างนี้รายละเอียด ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูอีกที นี่เลยนะครับดูเม็ดตานะครับเห็นไหม ดูเม็ดตาคมๆนะดูเปลือกตานะเห็นไหมคมมากๆนะคมมากๆเลยนะครับนี่ดูรายละเอียดเล็กๆจุดเล็กตื้นๆนะเห็นไหมเนี่ยเส้นสายละเอียดเขาจะคมมากๆเลยนี่นะครับ จดจำใบหน้าแม่นนะครับต่อไปนะครับต่อไปก็ดูผิวเหมือนเดิมนะครับดูผิวเหมือนเดิมเลยนี่นะผิวเหมือนเดิมเลยนะครับผิวต้องตึง ตึง ไม่บวมไม่เบลอนะครับตึงไม่บวมไม่เบลอเห็นไหม ตึงไม่บวมไม่เบลอแล้วก็จะมีเสี้ยนเล็กๆก็วิ่งเข้ามาเหมือนหลวงพ่อเปล่งรัศมีไหม นี่นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับนี่เกิดจาก โลหะเวลาปั๊มนะครับด้วยความแรงสูงนะครับแล้วโลหะเขาวิ่งเข้าบล็อกนะครับโลหะเขาขยายตัวนะครับเขายืดนะครับโลหะเขายืดเข้าบล็อกนะครับอันนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือสภาพผิวแบบไม่ได้ใช้งานนะครับไม่ได้ใช้งานเลยนะครับคือเก็บดีมากนี่เก็บดีมากนะครับนี่มีโอกาสได้เหรียญด้วยสวยมาทำให้ดูเลยนะครับนี่ดู สวยๆเลยจมูกแทบจะไม่โดนเลยเหรียญนี้จมูกแทบจะไม่โดนเลยนะครับถือว่าสวยมากเหรียญนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยสภาพนี้ถือว่าหายากเนี่ยครับ แล้วก็นี่ครับตัวหนังสือ ต้องเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นสันนะครับเห็นไหม เป็นแท่งเป็นสันเลยขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับนี่ดู เป็นแท่งเป็นสันเลยนี่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เมื่อดูใบหน้าแล้วนะครับตัวหนังสือคมชัดเห็นไหมคมชัด ต่อไปดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ ด้านหลังเนี่ยเสี้ยนก็จะเป็นเหมือนเสี้ยนสายฝนวิ่งลงมาเยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เหรียญกี้จะไม่ค่อยคมจะไม่ค่อยคมนะครับที่ผมพบเจอนะครับจะไม่ค่อยคมผมลงกล้องให้ดู อันนี้จะเล็กๆคมมากๆเห็นไหม เห็นไหมครับ ผม อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยนะครับนี่ก็เป็นการส่องแบบ ใช้กล้องส่องพาส่องผ่านโทรศัพท์อีกทีนะครับ ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับก็จะพยายามให้ชัดที่สุดนะครับจะได้เข้าใจเห็นไหม เนี่ยคมๆเล็กๆเลยไหมครับเห็นไหม เนี่ยครับ ถ้าได้2เหรียญจริงนี่จะคมมากทั้งเหรียญเลยไหม เนี่ยครับทั้งพื้นเหรียญเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยครับผมคมเลยนะผมคมเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับตรงนี้นะครับ ของเคสที่พบเจอนะครับจะติดนะติดนะครับแต่ว่าจะไม่คมอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยครับพื้นทั้งเหรียญเลยนะครับทั้งเหรียญเลยรุ่นนี้นะ เนี่ยนะครับดูนะครับแล้วผิวจะตึงนะครับตึงเรียบแล้วเกิด เสี้ยนนะครับตึงเรียบเก็บแล้วเกิดเสี้ยนอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเส้นสายฝนวิ่งลงมาชัดๆเลยนี่ดูตรงนี้โอ้ชัดมากนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ดูนะครับ ชัดๆเลย ต่อไปดูตัวหนังสือเหมือนด้านหน้าเลย ตัวหนังสือคมชัดนี่เห็นไหมครับเห็นไหม ลาภผลพูนทวีนะครับคมชัดเลยแล้วมีเสี้ยนเห็นไหม เห็นไหมเรามีเสี้ยนนี่ดู เหรียญนี้ถือว่าสวยมากสวยมากเลยนะครับสวยมากเลยนี่นะครับนี่ดู นะครับคมๆเลยคมๆเลยตัวหนังสือนี่นะครับตัวหนังสือยัน คมชัดอย่างนี้นี่นะครับนี่ โชคชัย นี่ดู2516ทีนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถจ่ายตังค์ได้เลยจ่ายตังค์ได้เลยนะถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะตรงนี้นะต้องคมๆอย่างนี้นะครับเหรียญเก๊จะไม่ค่อยคมไม่ค่อยคมนะครับที่พบเจอนะครับแล้วก็ใบหน้าเนี่ยตรงรายละเอียดเมตตาเนี่ย เมตตาหลวงพ่อนะครับเนี่ยนะครับเมตตาหลวงพ่อเนี่ยก็จะ เปลือกตานะครับเมตตาเปลือกตาจะไม่ค่อยคมเหรียญเก๊นะครับแล้วส่วนใหญ่ที่พบเจอ ของเก๊ส่วนใหญ่จะมีเม็ดเกินตรงนี้เม็ดเกินตรงนี้นะครับเนื้อมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับเนี่ยนะครับตัวนั้นจะ ไม่แท้นะครับจะไม่แท้ที่พบเจอนะครับนะครับ ต่อไปเดี๋ยวดูปิ้นปิ้นหลัง ปิ้นหลังนี่ผมบอกประจำนะครับ เวลาตัดมาแล้วนะครับเวลาปิ้นนะเนี่ยนะครับ ปิ้นนะครับจะต้องมีปิ้นนะครับมากบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยครับปิ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยครับปิ้นมากบ้างน้อยบ้างนะครับตามที่ผมชี้เลยนะครับเป็นธรรมชาติเลย นี่ดูนี่เห็นไหมเห็นไหม ต้องดูปิ้นนะครับเห็นไหมครับปิ้นเห็นไหมมาบ้างน้อยบ้างครับไม่ได้ปิ้นเสมอนะครับ ถ้าปิ้นยาวเป็นสันกำแพงปืดทั้งยาวเลยเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่จะ เป็นเหรียญที่ถอดมานะเป็นเหรียญที่ถอดมานะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ต่อไป จุดจ่ายตังค์ จุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อขายได้เลยเจิมคมอย่างนี้นะครับคมสายฝนคมอย่างนี้นะครับ สามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะแต่ต้องคมๆอย่างนี้นะครับคมอย่างนี้เลยนะครับอีกจุดนึงถ้าเราได้มาเป็นเหรียญเปลือยๆนะครับ เหรียญเปลือยๆตรงนี้จุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สามารถจ่ายตังค์ได้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ดูเดี๋ยวผมพยายามดูจะชัดไหม เดี๋ยว นี่ดูนะครับ นี่ ดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดรุ่นนี้นะเนี่ยครับจำแท่งนี้เลยจำแท่งนี้เลยนะครับจะมีแท่งนี้นี่ครับดูระหว่างจมูกหลวงพ่อนะครับเห็นไหมจะมี ร่องนี้มีร่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมดูไม่แน่ใจจะชัดหรือเปล่า ไม่ชัดนะครับไม่ชัดเดี๋ยวผมลองกล้องให้ดูแล้วกัน ลองกล้องให้ดูอีกทีนะครับนี่นะครับเนี่ยจำแท่งนี้เลย แท่งนี้เลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม จำแท่งนี้เลยสามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะครับตรงนี้จุดจ่ายตังค์เลยจุดจ่ายตังค์เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ตัวตัดรุ่นนี้นะครับตัวตัดรุ่นนี้ ฟันตัดเนี่ยจะกินเต็มนะตัวตัดรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะกินเต็มเหมือนมหาเศรษฐี แต่ยังไงก็ต้องฉีกขาดนะครับส่วนใหญ่จะกินเกือบเต็มยังไงก็ต้องฉีกขาดนี่ไหมครับ นี่ดูเห็นไหมครับเห็นไหมมีฉีกขาดเล็กๆน้อยๆบางจุดกินเต็มเลยนะกินเต็มเลย นี่นะครับตัวตัดรุ่นนี้นี่นะครับ นี่ นี่ผมลองให้ดูนี่นะครับ เห็นไหมครับ มากบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมดานะครับเห็นไหมครับ มันฉีกขาดจะเป็นเม็ดทรายเหมือนกันเลยเหมือนเหรียญทั่วๆไปเลยนะครับนี่ครับนี่จำแท่งนี้ไว้เลยนี่นะครับระหว่างจมูกหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ เนี่ยแท่งนี้เลย เนี่ยครับตรงนี้จ่ายตังค์ได้เลยจ่ายตังค์ได้เลยนะครับอันนี้ที่ผมพบเจอนะครับมีทุกเหรียญนะมีทุกเหรียญนะครับเนี่ยเห็นไหมลองนี่นะครับเนี่ยลองเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะครับมีทุกเหรียญนะมีทุกเหรียญนะครับ น่าจะเป็นตัวตัดตัวเดียวกันหมดนะครับที่ผมพบเจอนะ ตัวตัดอื่นยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอนะครับนี่นะครับ นี่ดูไหมก็ฉีกขาดเป็นเม็ดทรายอย่างนี้นะครับมากบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ สำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่า ออกแบบได้สวยงามนะครับก็ ดูไม่ยากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นอีกรุ่นที่ดูไม่ยากดูไม่ยากนะครับนี่ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากนี่ดูนะครับ ดูไหมดูคมชัดเลยเส้นผมนะครับเส้นผมนะครับ เหรียญนี้ก็บอกเลยว่าสภาพสวยมากสวยมากนะครับนี่คือรมดำ เดิมๆเลยไหมครับแล้วเขาจะเกิดประหลอดไหมเหมือนจะเป็นผิวรุ้งนะเห็นไหมเนี่ยคือจะเกิดประหลอดเดิมๆนี่เลยเนี่ยครับอันนี้คือสภาพได้มาแล้วเก็บเลยนะครับเราเก็บเลยอยู่ในซีล หรือว่าเลี่ยมไปเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับสภาพนี้ก็สวยมากหายากนะหายากนะครับก็ ก็อยากแนะนำเหมือนเดิมนะแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ก็ อยากให้เช่านะครับอยากให้เช่ากับคนที่ไว้ใจได้ หรือคนที่เขารับประกันแท้ให้เรานะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นไวขึ้นนะครับเป็นไวขึ้นถ้าเรามีเหรียญแท้อยู่กับมือนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเป็นไวขึ้น เพราะเราก็จะมีจุดดูเป็นของตัวเองนะครับ เนี่ยครับจุดดูแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่สรุปสุดท้ายแล้วต้องดูแท้เหมือนกันนะครับถ้าดูไม่เหมือนกันต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับ ที่หลงทางหรือดูผิดพลาดไปนะครับนี่นะครับนี่สำหรับเหรียญโชคชัยนะครับท่านไหนดู คลิปนี้นะครับท่านไหนดูคลิปนี้วันนี้นะครับก็สามารถซื้อขายรุ่นนี้ซื้อขายเป็นมือรุ่นนี้ได้เองเลยนะครับตัดสินใจซื้อขายได้เองเลย นี่นะครับ นี่นะครับก็สำหรับเหรียญโชคชัยนะครับสำหรับวิธีการดูแล้วก็จุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์ครับ นี่ครับก็ คลิปต่อไปนะครับก็อาจจะเร็วๆนี้นะครับหรือคลิปต่อไปหรือว่าเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แนะนำวิธีการดูแล้วก็จุดจ่ายตังค์นะครับสำหรับเหรียญโชคชัยนะครับเสาห้านะครับหลวงพ่อเอียนะครับนี่นะครับก็ท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถซื้อขายเองได้เลยนะครับ ซื้อขายเองได้เลยนะครับเนี่ยนะครับก็ส่วนท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ส่วนที่สนใจจะเช่าพระกับผมนะครับ หรือว่ามีพระจะปล่อยให้ผมเช่านะครับ ก็ยินดีรับเช่านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับนะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีนะครับแล้วก็นะครับต่อไปนะครับต่อไปก็ผมอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่นะคอนเทนต์ใหม่อาจจะเป็นคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปก็อาจจะมีเป็นแบบว่าเป็นคลิปแบบรับเช่านะครับเดินทางไปเช่านะเพราะว่ามีหลายท่านขอผมมานะครับอยากให้ทำคลิปแบบเดินทางไปเช่าหน่อยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพยายามทำให้นะครับจะพยายามทำให้นะครับตอนที่ไปเช่านะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ท่านไหนที่ดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมวอร์มท่าเสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะได้ มีคลิปใหม่ๆนะครับมาแนะนำวิธีการดูอีกนะครับแนะนำวิธีการดูแบบนี้อีกนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็วันนี้นะครับก็ผมวอร์มท่าเสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับ ก็สวัสดีครับ